สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ บ่มีเวลาถ่ายครับ เพิ่งมีเวลาถ่ายเนาะ คลิปนี้ก็ขึ้นมันครับ ทีมงานเผ่าเดียวครับ มากับหัวหน้านกคุ้มอืดครับ นิสสัน 27 กับดราก้อน 25 เทอร์โบ กับ 36 SP ขุดมันเจ้าของครับ หาหัวหน้านกคุ้มมาซอย กับทีมงานนกคุ้มแล้วครับ ผู้อยู่พู้น มันก็หัวคักครับตัวนี้ มันซามเนาะ ที่ว่าผมว่าซาม เกิดอยู่ 40 เปอร์เซ็นต์ ซาม 60 นั่นล่ะ ที่ว่าผมซื้อลำซื้อเริ่มมานะ โอ้ คัก คักเป็นคักเลยครับหัวนี่ ออกไปแล้วรอบเช้า 6 ตัน 6 เนาะ สองคัน ก็แก่ไปขายไกลเติบครับ โนนสวาทเนาะ ระยะทางก็น่าจะ 20 กว่าหลักขึ้นนะ นี่ครับ หัวมัน หัวมันแบบงามๆเลย มันใส่ปุ๋ยแค่อีแตนสอบหนึ่งกับหัวงัวคันไถสอบหนึ่งครับ หว่านเอาดอก ใส่ก็ได้ หัวมันแบบงามเนาะ แต่หัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห ใหญ่ๆงามๆเลย มันเหยียบบ่ลงครับ ใส่แค่เต็มนี่ก็รอบเมื่อกี้นี่ก็ 3 ตัน 3 เกือบ 3 ตัน 4 มันก็แล่นไกลแล้วก็บ่กล้ายัดหลาย แต่เสียบหัวขึ้นอีกก็บ่ว่าแล้ว ไกล ไกลเติบนะ ประมาณน่าจะ 25 หลักน่าจะได้นะ ทีมงานเหมาครับนี่ ให้เขาเหมาเนาะ ตันละ 350 ครับ ผมหามาแต่น้ำแข็งกับน้ำ กับเครื่องดื่มก็เป็นไอ้แฟนต้าสามขวด ส่ำนั่นเนาะ นี่ก็ทีมงานเหมา 10 คน 11 คน ตันละ 350 ก็สิออกอีกสองเที่ยวเนาะ สิออกอีกสองคันครับ 11 คนก็น่าจะได้มันอยู่ประมาณ 13 ตันนี่ละ ออกไปแล้ว 6 ตัน 6 เนาะ เที่ยวนี้ก็อีก 6 ตันนิดๆ ก็ 13 ตัน มันเนื้อที่ตัวนี้ประมาณน่าจะ มันมณฑลเนาะครับ หน้าฉาก 2 ไร่ ความยาวนี่น่าจะแปะๆ 3 ไร่ น่าจะประมาณ 7 ไร่นี่ละ อยู่นี่คิดว่า อ่านเอามัน 30 ตันครับ ถ้ามันสิฮอด ขนาดมันซ้ำครับ ถ้าแม่นมันเกิดเบิด เกิดแต่ตอนแรกเบิดนี่ โอ้ ได้การเลย หญ้าก็บ่ได้ฉีดพร้อมครับ สวนนี่ถากหญ้าลงแล้วก็กับถางเอาเนาะ หญ้าบ่หลายครับ แปลงนี่ ใครแต่ว่าซ้ำ แต่ว่าหญ้ามันบ่หลาย ซ้ำลำบากแฮงครับ เบิดซื้อน้ำมันหลายเติบเนาะ ถ้าแม่นได้ขายตอนมัน 3 บาท 50 นั่น แสนกว่าแล้วครับตัวนี้ แสนขึ้นน่ะ 120,000 130,000 แล้ว แต่นี่มันผัดได้ขาย 2 บาท 30 ครับ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าผมก็ว่าสิเอาไว้เอาลำเนาะ แต่ว่าลำมันนี่เขาเจ้ามาถามหาหลายอยู่ครับ มาถามซื้อ แล้วก็ผมก็ว่าสิขายแปลงนี่แหละครับ นี่ลำมันนี่ ประมาณไร่เศษๆ นี่ละ นี่อยู่นี่ ไร่กว่าๆ อยู่ ถ้าผู้ใดให้ราคาโอเคก็มาตัดเอาครับ ลำมันสดๆ งามๆ แปลงนี่ยังอยู่ไร่ ประมาณไร่ครึ่งนะ คิดว่าไร่ครึ่งนี่ละ ใบยังเขียวๆ อยู่เลย ถ้าแม่นเอาไปตัดไปปลูกก็น่าจะได้เป็น 10 ไร่อยู่ครับ เนี่ย มันก็ตัดเอาได้เบิดเนาะ คิดว่าบ่ต่ำและ 10 ไร่ ขออนุญาตเหยียบมันแป๊บนึงครับ โอ้ เสียดายมันอยู่ครับ มันก็หัวงามเนาะ งามหัวใหญ่ ถ้าได้ 30 ตันนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ มันสามเนาะ ถ้าเกิดพร้อมกันเบิดนี่ โอ้ บ่เว้า 40 บ่อยู่แหละ แต่ว่าเสียดายราคามันเนาะ เอาใหม่ครับปีหน้า คือราคาขึ้นเลยคือขุดเลย เหลือไว้แต่เอาลำเนาะ เอาลำจัก 4-5 ไร่ก็พอ หัวมันงามเลยครับ หนักพร้อมครับ น้ำหนักดี แก่ไปขายแค่ใส่สวด ลังเต้าขึ้นหน่อยหนึ่งนี่ เกือบ 3 ตัน 4 เนาะ เหยียบมันก็เหยียบพอส่ำนั่นแหละครับ มันหัวยาว มันไกวกันเนาะ มันบ่ลง ก็แค่เหยียบเขี่ยๆ ไปนั่นแหละ ได้แค่ผู้ละสองเที่ยวครับมื้อนี้เนาะ ว่ามันก็สิค่ำก่อน เวลาเหลือหั่นก็สิให้เขาเจ้าเก็บ เก็บเอา เก็บไว้ กองไว้ ปีหน้าก็สิปลูกเบิด ปีนี้ก็สิปลูกเบิดเนาะแถวนี้ ตัวว่างตัวมันบ่เกิดนะครับ ปลูกเบิด นี่ตัวนี้ตัวเอาอีแต๊กครับ อีแต๊กอันนั้นเอา ตัวเอาอีแต๊ก อีแต๊กไถเอา ไถยกร่องเอานี่ สิบ่ได้บ่จัก 2 ตันตัวนี้ เอาละครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์มันก่อนครับ สิเต็มรถแล้ว ให้มันได้บ่หลุด 3 ตันเนาะ ขออนุญาตเคลียร์มันก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ